ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมผมมีสัญญาจะซื้อจะขายอยู่ทำเมื่อปีสี่หนึ่งครับ
อืม
แต่แต่ในตัวสัญญาไม่ได้ระบุว่า จะโอนกันวันที่เท่าไหร่ครับ ไม่ไม่ได้จำกัดตรงนั้นว่าจะโอนวันที่เท่าไหร่ แล้วไม่ได้ระบุในตัวสัญญาด้วยว่า ถ้าไม่โอน จะปรับเป็นเงินเท่าไหร่ ครับแต่จนถึงป่านนี้ก็ยังไม่ได้โอนเลยครับ
แล้วเราครอบครองที่ดินอยู่ไหม
เราครอบครองอยู่ตั้งแต่โน้นแล้วครับ คือเราเราทำประโยชน์ในที่ดินอยู่ครับ
เรา อ่าตอบสั้นๆนะ จ่ายเงินเขาไปหมดหรือยังครับ
ครับ คือเมื่อก่อนจ่ายเงินไปตามตามตามราคาตอนนั้นยี่สิบกว่าปีแล้วครับ แต่ตอนนี้ราคามันสูงขึ้นครับตอนนั้นราคา
อ่าสรุปว่า
แสนกว่า
คืออย่างนี้ฮะ สรุปว่าคุณจ่ายเงินครบแล้วนะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ก็เอาจ่ายเงินครบแล้วครับ
แต่สัญญา เออคือครบสมัยนั้น สมัยนี้ไม่ต้องไปคิด ถ้าครบคือครบตั้งแต่ที่ซื้อ แต่หนังสือขึ้นต้นว่าจะซื้อจะขายนะฮะ ไม่ได้กำหนดไว้ด้วยว่าจะโอนกันเมื่อไหร่
ครับ
ไม่ระบุกันไว้ด้วยว่าจะเสียเบี้ยปรับอะไรยังไง
ครับ
อ่าตัวนี้สำคัญนะฮะ
ครับ
มันจะซื้อจะขายตามชื่อหรือข้อเท็จจริงมันซื้อขายเลยอ่ะเดี๋ยวฟังทางทนายนะฮะ เชิญฮะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
การซื้อการซื้อขายของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าซื้อขายนะครับจะซื้อจะขายแต่จริงๆแล้วมันขายโดยส่งมอบแล้วนะครับก็คือส่งมอบการครอบครอง
อืม อืม ครับ
นะเราก็ทำประโยชน์มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ยังไม่ได้ไปโอนทางทะเบียนกัน นะครับตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่ปล่อยปละละเลยไปนะครับ
ครับ
อืม
ว่าแทนที่จะไปทำให้มันถูกต้องซะอะไรซะแล้วมันก็จะเกิดปัญหาตามที่ว่ามานี่แหละปัจจุบันนี้ที่ดินราคามันขึ้นเสร็จแล้วค่าภาษีเนี่ยเผลอๆมันก็อาจจะมากกว่าแสนด้วย นะครับถ้ามันขึ้นมากๆนะนะครับอันนี้คือปัญหา
อืม
ทีนี้การที่เราครอบครองอยู่นะครับในที่ดินแปลงนี้ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งมาแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็มีสัญญาประกอบด้วยตรงนี้นะครับมันฟ้องได้ครับในฟ้องให้ปฏิบัติการ โอนที่ดินให้เรานะครับแปลงนี้นะครับแล้วเราก็อ้างสิทธิการครอบครองด้วยตั้งแต่วันซื้อมาแล้วมีการให้เรามอบที่ดินไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เขายังไม่ได้โอน
อืม
นะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปหาเจ้าของที่ในปัจจุบันนี้แหละนะครับว่าให้มาโอนให้ผมนะหากไม่โอนนะเรากำหนดวันไปเลยนะครับแล้วเราก็กำหนดวันแล้วแล้วก็พอถึงที่ดินเราก็ต้องไปที่ดินนะครับว่าในวันที่เรานัดที่จะโอนกับเขานั่นแหละเขาไปหรือไม่ไปเรา เราเราแต่เราต้องไปนะครับเพราะเราในฐานะผู้ผู้ซื้อผู้นัดรับผู้นัดจะไปโอนนะครับเราก็ไปที่สำนักงานที่ดินนะครับไปแล้วก็ไปกดคิวขอ ตามแบบเหมือนกับจะไปโอนที่ดินกันนั่นแหละนะครับกดพอกดขอเรียบร้อยแล้วจนกระทั่งรอจนกระทั่งวาระสุดท้ายก็คือหมด เวลาราชการ หมดเวลาราชการตรงนั้นนะครับเราก็ลงบันทึกไว้ให้เรียบร้อยเลยว่าตามที่เรานัดแนะนัดหมายตามหนังสือเลขที่เท่านี้เท่านี้ที่ส่งหนังสือถึงเขาแล้วเนี่ยนะครับได้ให้เวลาพอสมควรแล้วให้เขามาโอนแต่เขาถึงวันวันนี้นะครับเราได้มาที่ดินแล้วก็ บอกแจ้งกับที่ดินไว้ให้จดแจ้งไว้ด้วยว่าเรามาแต่ฝ่ายผู้ที่ขายไม่มานะครับตรงนี้จดแจ้งไว้เลยนะครับเมื่อจดแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเกิดสิทธิ์แล้วว่าตอนนี้นะครับเราได้มีการบอกกล่าวมีการนัดโอนแล้วเราได้ไปตามกำหนดแล้วแต่เขาไม่มานะครับเนี่ยจริงๆการซื้อขายเนี่ยต้องกำหนดวันโอนที่แน่นอนนะนี่สำคัญเลยนะครับถ้าไม่กำหนดเราก็ต้องกำหนดเลย
ครับแต่คือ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 
อ่าฟัง
มีหนังสือบอกกล่าวมีหนังสือทวงถาม
ครับครับท่านท่านท่าน
ฟังก่อนฟังก่อนคุณสาริตเอ้ยฟังทนายบรรยายก่อน
ไปเลย นะ ส่วนค่าปรับเนี่ยคงคงไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้กำหนดไว้ค่าปรับนะเป็นค่าเสียหายเนื่องจากเป็นเป็นค่าสินไหมค่าปรับเพราะเราไม่ได้กำหนดไว้นะอันนี้เป็นข้อว่าเออเราจะโอนกันเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบนะตรงนี้นะก็คือปัญหาที่ที่ได้
อืม
ตอบคำถามก็คือว่าเราต้องทำตามขั้นตอนนี้พอหมดขั้นตอนนี้แล้วเขาไม่ดำเนินการ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องการที่เราจะไปใช้สิทธิทางศาลและขอให้ศาล พิพากษาว่าที่ดินนี้นะได้มาโดยการที่เราซื้อขายแล้วก็ถือคำพิพากษาของศาลเป็นการแสดงเจตนาให้ไปโอนที่ที่ดินนะครับ
ครับตามขั้นตอนนี้นะฮะ
ครับคือคืออย่างนี้ครับ คือคือที่ดินเขาไปจำนองไว้ที่ธกสครับ
ตอนซื้อจำนองหรือเปล่าฮะ
ฮัลโหล ครับตอนตอนซื้อ
จำนองหรือยัง
จำ จำนองอยู่ครับ จับครับจำนองครับ
อ่าไปซื้อ อ่าไปซื้อที่ดินเขาแล้วก็จำนองด้วย
แต่แต่สัญญา
ตอนนี้ยังติดจำนองอยู่
สัญญากันด้วยวาจาว่าเขาจะจะไปถอนออกมาโอนให้ครับ
ตอนนี้ยังติดจำนองอยู่ใช่ไหมฮะอ้าวคุณคุณสาริตฟังผมถามนิดนึงฮะตอนนี้ยังติดจำนองอยู่ถูกต้องไหมฮะ
คือเป็นญาติกันครับลูก ครับครับยังติดจำนองอยู่ครับ
เออนี่คือปัญหาหนึ่งอ่ะอ่าเชิญฮะติดจำนองด้วย แล้วยังไม่พออ่ายังไม่ได้ปลดด้วย
ครับการซื้อทรัพย์ที่ติดจำนองเนี่ยนะครับมันก็ลำบากในเรื่องของการที่เราจะต้องไปเอาเงินไปชำระ นะครับในเรื่องของส่วนที่มันติดจำนองอยู่เพราะคนที่รับจำนองเขาก็จะไม่ปล่อยนะครับ
อ่า
จะไม่ปล่อยในเรื่องของว่าเออที่ดินแปลงนี้ซื้อขายกันแสนหนึ่งจำนองไว้แสนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับและปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการชำระนะครับเราจะได้มาตามคำพิพากษาของศาลก็จริงนะครับตรงนี้แต่ในส่วนที่เป็นหนี้นะครับในเรื่องจำนองก็ต้องไปชำระ นะครับถ้าไม่ชำระเขาก็เป็นเจ้าหนี้จำนองอยู่นั่นแหละครับ นะอันนี้มันจะลำบากในการที่จะไปบังคับคดีนะครับเช่นว่าเราจะบังคับคดีว่าหากโอนให้เราไม่ได้นะครับให้ให้ชำระเงินเราคืนมาแสนหนึ่งพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับตามที่เราพึงจะได้ก็คือ
อืม
เจ็ดจุดห้า ต่อปีเท่านั้นแหละครับ นะเนี่ยมันจะเป็นงั้นว่าหากมันไม่สามารถโอนให้เราได้เพราะมันติดจำนอง เราไปดูจำนองแล้วก็โอ้โหคนที่มาขายเราก็ไม่มีความสามารถในการที่จะไปชำระหนี้จำนองปลดออกมาให้เราได้ อย่างนี้มันก็จะคากันไปคากันไปเราเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรครับถ้าเราจะแก้ปัญหาเราก็ต้องวิ่งไปที่จำนองเลยพร้อมกับคนนี้แหละนะคุณไปทำหนี้เพิ่มให้ฉันเลยนะว่าคุณหนี้ติดหนี้จำนองอยู่เท่าไหร่ไปทำรับสภาพหนี้มาคุณไม่มีตังค์ใช่ไหมเราจะไปจัดการให้นะไปจัดการให้แล้วพอหลังจัดการเรียบร้อยโอนมาให้เราเราจะไปทำยังไงตรงนี้มันจะได้
คือ
เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความปลอดภัยมากกว่า
อืม
นะครับตอนนี้มันเป็นการ หนี้ก็มีที่ดินไปซื้อติดจำนองนะครับยังไงยังไงเราก็จะไปลบกับจำนองไม่ได้ครับ
อ่า
จำนองเขายังใช้สิทธิ์เขาเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์นะครับเขาไม่ได้รับชำระหนี้เขาไม่ปลอดจำนองให้เราแน่นอนนะครับเราจะอุ้มไปทั้งจำนองนี่แหละครับ
อ่า
นะนะตรงนี้เราต้องแก้ไขโดยบอกให้เจ้าของคนที่ไปจำนองเนี่ยไปเจรจาซะจากหนี้แสนหนึ่งหรือหนี้เท่าไหร่ลดเท่าไหร่เราไปเคลียร์เลยเคลียร์เสร็จแล้วก็ทำหนังสือเกี่ยวกับเรื่องความเป็นหนี้เป็นสินกับเราไว้และส่วนที่จะโอนให้เราวันไหนก็ไปโอนซะตรงนั้น
อืม
ก็จะดีที่สุดนะครับ
ครับ
คือคือมันเป็นเป็นเป็นอย่างนี้ครับครับขอรบรบกวนเวลาท่านหน่อยครับ
ครับ
คือเขาเอาไปจำนองคือมันเป็นที่ดินสองสองสองเจ้าครับ ของเขาเจ้าหนึ่งแล้วเขาเขายืมญาติไปอีกเจ้าหนึ่งเป็นคนค้ำประกันเงินกู้ครับ คือคือสองสองเจ้ามันไปทำสัญญาเดียวกันครับ
ครับ
ก็เลยไปปรึกษากับที่ธกสธกสบอกว่าถ้าจะถอนต้องถอนออกไปทั้งสองสองเพลงครับ
ครับนั่นแหละฮะคือปัญหา คุณต้องแก้ไขตรงนั้นที่ทนายแนะนำอะนะฮะตามที่ที่แนะนำคือคุณต้องไปแก้ตามเงื่อนไขของธกส
แต่แต่แต่ ครับ
เออคือคือถ้ายังไงไม่แก้ตรงนั้นมันก็ไม่หลุดออกมาเพราะฉะนั้นอีก
ครับแล้วแล้วผมผมต้องต้อง ผมต้องจ่ายผมต้องจ่ายแทนเจ้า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 ของอีกแปลงหนึ่งด้วยครับ
อีก คือคืออย่างนี้ เออ คุณก็ต้องไปคุยกันทั้งหมดนะ ว่าถ้าคุณไปจ่ายแล้วพวกเขามาเป็นหนี้คุณเพื่อแก้ไขปัญหาในการที่จะโอนทรัพย์มาเป็นของเรา เนาะ นั่นคือการแก้ไขในในทางอื่นเพราะถ้าจะไปบังคับอื่นอย่างเงี้ยถ้าสมมุติบังคับมาคุณก็ต้องรับจำนองส่วนของ
ครับครับ
ใช่ครับใช่ครับนั่นนะครับต้องไปชำระหนี้ตรงนั้นอีกครับ
คุณไปก็คาไปอีก เออ ครับมันก็ต้องชำระหนี้เหมือนเดิม
ครับผม
นะอ้าวอันนี้ก็ต้องไปคุยกันนะครับสามฝ่ายนะ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับครับ
ต้องครับผมต้องเตือนด้วยนะครับการซื้อที่ดินแล้วที่ดินเจ้าของเขาติดจำนองเนี่ยถ้าท่านจะซื้อซื้อได้ครับซื้อแล้วปลดจำนองวันนั้นแล้วโอนให้ท่านเลยอย่าไปซื้อแล้วคาไว้นะฮะเพราะมันจะมีปัญหาว่าการที่จะไปบังคับในขณะที่ติดจำนองเนี่ยท่านจะสู้สิทธิ์ทางจำนองนี่ได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแจ้งไว้ด้วยถ้ามีอยู่รีบแก้เลยในตอนนี้
ครับ